はい、皆さんこんにちは、私はサเดสวัสดีครับซังครับ ผมกลับเข้าสู่เกมแฟนตาซีนะครับและในคลิปทำของ part นี้นะครับ ผมก็จะมาทำ unit กันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในครั้งนี้จะมีเงื่อนไขในการทำเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ นั่นก็คือผมจะใช้งบประมาณสัก 20 ล้านเมเซนต้าในการซื้อวัตถุดิบในการทำของครั้งนี้นะครับ มันจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งให้สำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่มมาฝึกหัดการทำออฟนะครับ ก็จะเป็นราคาที่อาจจะไม่ได้แพงแล้วก็ไม่ได้ถูกจนเกินไปด้วย ก่อนอื่นเรามาดู unit ที่ผมจะใช้ในการทำของครั้งนี้นะครับ ซึ่ง unit ตัวนี้เนี่ยจะเป็น unit ที่เราสามารถแลกกับ NPC คนข้างหน้าคนนี้ได้นะครับ NPC ณนนท์ NPC ณนนท์นะครับก็จะเป็นคนที่ดูแลเกี่ยวกับร้านแลกของที่เป็นกลุ่มตระกูลเบสแล้วก็ Memory นะครับ แล้วหัวข้อที่ 3 ก็คือจะเป็น Weapon Base หรือก็คือเป็นเหรียญประจำปีต่างๆ ก็คือจะมีตั้งแต่ 2020 แล้วก็ไล่ลงไป แต่ว่าปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมันก็จะเป็นร้านค้าที่เป็นของปี 2020 แล้วก็จะเป็นร้านค้า Weapon Base SP นะครับ แล้วก็มาดูที่ร้าน Weapon Base 2020 จากนั้นนะครับให้เราเลื่อนลงมาครับ ตรงเนี้ยมันจะเป็นกลุ่มอาวุธที่เป็นซีโนเวลแล้วก็จะมี unit ซีรีส์โนเวลอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ unit พวกนี้ก็คือ unit ที่ผมจะใช้ในการทำของครั้งนี้นะครับ มันจะเป็น unit ที่จัดว่าไม่ได้แลกยาก แล้วก็ยังเป็น unit 13 ดาวที่ยังอยู่ในระดับสูงๆด้วย เพราะฉะนั้นถามว่าใครที่แบบว่าเพิ่งจะมาฝึกหัดทำของแล้วก็เริ่มหาของใช้งานกันเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น unit ที่เป็นระดับสูงๆ แล้วก็แลกได้ไม่ยากเท่าไหร่ด้วยนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะได้ unit ตัวนี้ไปสักชิ้นหนึ่งเพื่อจะใช้ในการทำของครั้งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขอเลือกเป็นส่วนหลังก็แล้วกันนะครับทำการแลก unit ซีรีส์โนเวลส่วนหลังมา 1 ชิ้นนะครับ มันจะใช้เหรียญ Weapon Base 2020 ทั้งหมด 300 เหรียญในการแลก ซึ่งเหรียญอันนี้เราสามารถหาได้จากการที่แบบลง EQ แบบเป็นกิจกรรม จะมี quest ประจำวัน แล้วก็รวมไปถึงกิจกรรมต่างๆ ในปีนี้ที่จะมีโอกาส drop ในส่วนของเหรียญ Weapon Base 2020 ด้วยนะครับแล้วก็ทำการกดแลกมา ต่อไปเราก็มาช้อปปิ้งกันเลยนะครับ ซึ่งในการทำของครั้งนี้ผมจะซื้อวัตถุดิบจากตู้ทั้งหมดเลยนะครับ จะได้รู้ว่าผมใช้งบในการซื้อไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มาที่ My Shop ทำการ search หาของ และเราก็ทำการปรับหมวดหมู่เนี่ยให้กลายเป็น unit นะครับ แล้วก็ในการทำของครั้งนี้ ผมจะทำ unit ที่เป็น 6 สล็อตด้วยกันนะครับ โอเคทำการปรับให้มันกลายเป็น 6 สล็อต แล้วเราก็มาดูที่ออฟกันเลย ก็เริ่มจากออฟอะไรก่อนดี เอาจากตัวแพงๆก่อนก็แล้วกัน ก็คือจะเป็นออฟเรลลี่นะครับ ไหนดูซิออฟเรลลี่ แล้วก็ออฟที่ผมจะทำครั้งนี้จะเป็นออฟที่เน้นไปในเรื่องของพลังโจมตีสาย S แล้วก็จะเน้นไปที่ HP ด้วยนะครับ แล้วก็เริ่มมาที่ Elder r e l l y นะครับ ไหนลอง search ดูซิ ในส่วนของ Off Elder r e l l y แบบ unit 6 สล็อตนะครับ ราคาตอนนี้ประมาณสัก 2 ล้านนะครับ ก็จัดว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างจะสูงเหมือนกัน แต่ว่าชิ้นนี้ผมจะใช้ทั้งหมด 2 ชิ้นในการทำนะครับ ไหนดูซิ Off Elder r e l l y นะครับ จะเป็นออฟที่มีการบวกพลังโจมตีสาย S Attack เนี่ย 40 หน่วยเลย บวกพลังโจมตีสาย R กับสายเวทอย่างละ 20 แต่ว่าข้อเสียคือจะมีการลบ PP ลงไป 2 PP ด้วยกัน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการซื้อกันเลย ซึ่งชิ้นแบบนี้ผมจะใช้ทั้งหมด 2 ชิ้นด้วยกันนะครับ แล้วก็ทำการซื้อมา 2,100,000 ชิ้นแรกนะครับ จากนั้นก็จะเป็นชิ้นที่ 2 ก็คือชิ้นนี้อยู่ไหนวะชิ้นนี้นะครับ Elder Lily อ๋อตอนที่เราทำการซื้อของเนี่ย ก็อย่าลืมตรวจสอบไอเทมให้ดีๆด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเผลอซื้อผิดไปนะ โอเคทำการซื้อมา ในส่วนของ Elder Lily ก็ผ่านไปนะครับ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเหลืองบอีก 15,800,000 โอเค ทีนี้ถัดมาก็คือจะเป็นเอาโซกันละกัน โซในครั้งนี้ก็จะใช้เป็นอิคุสุนะครับ ก็จะมีเป็นอิคุสุอาคุโตะอาเรสุทิวรุแล้วก็มากิแต่ว่าเดี๋ยวผมจะใช้โซที่แบบเป็นแบบกลางๆกันละกัน ก็คือจะเป็นอิคุสุอาเรสุโซนะครับ นี่ครับ อิคุสุอาเรสุโซจะเป็นโซที่มีการบวกพลังโจมตี แล้วก็พลังป้องกันทุกอย่างอย่างละ 20 HP มีการบวกสูงถึง 50 เลย แล้วก็มีการบวก PP อีก 2 ด้วยนะครับ ซึ่งชิ้นนี้ก็จัดว่าเป็นชิ้นที่แบบเป็นราคาแบบค่อยๆจะค่อนข้างจะขึ้นแล้วก็ลงบ่อยมาก เพราะว่ามันเป็นโซนที่แบบเป็นกลางๆ แล้วก็จะมีคนนิยมกันไปใช้บ่อยๆ เหมือนกันนะครับ ซึ่งชิ้นนี้ผมก็จะใช้ทั้งหมด 2 อันด้วยกัน แล้วก็ทำการซื้อมา อ้าวไอเทมโดนดึงไปแล้ว <laughs> ถ้าขึ้นหน้าต่างแบบนี้หมายความว่าไอเทมที่เราเลือกไปเนี่ยมันหายไปจากร้านค้าแล้วนะครับ อะไรกันเนี่ยมีคนดึงตัดหน้าเหรอไหนดูซิ จริงด้วยครับเมื่อกี้อ้าวโอ้โห1,700,000 2อันเมื่อกี้หายต่อหน้าต่อตาเลยแล้วก็ซื้อ1,900,000มาก็ได้ <laughs> แพงกว่าเดิมอีกอ่ะโอ้โหเศร้าใจแป๊บเสียเงินอีก2 ล้านอีก2 ครั้งเลยใช่ไหมเนี่ยอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็คือชิ้นนี้โอเคทำการซื้อมา โอ้รู้สึกว่าผมจะใช้งบเกินกว่าที่คิดไประดับหนึ่งเหมือนกันนะเนี่ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว ทีนี้ถัดมาก็จะเป็นโซที่จะใช้ในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์การติดนะครับก็จะเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์การติดของตัว เรลลี่ก็คือจะเป็นอิสุทเรียวโซถ้าหาเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยรู้สึกว่าจะใช้ชื่อ History Soul นะครับไหนดูซิอิสุทเรียวโซ อิสุทเรียวโซนะครับราคา1 ล้านเลยเหรอโอ้ราคาแพงกว่าที่ผมคิดเอาไว้อีกนะเนี่ยงั้นก็ซื้อชิ้นนี้มานะครับชิ้นนี้ผมจะใช้ทั้งหมด2อันเพื่อทำการย้ายเข้าไปในตัว unit ตัวหนึ่งก่อนโอเคทำการซื้อมาก็จะมีชิ้นนี้นะครับอิสุทเรียวโซ อ้อคนนี้ขายเหมือนกันเหรองั้นก็ซื้อมาอีกชิ้นหนึ่งด้วยนะครับทำการซื้อมา โอเค ตอนนี้เหลืองบอยู่9,300,000นะครับ รู้สึกว่าผมจะใช้เกินงบไปสักนิดหนึ่ง โอเค ทีนี้งานถัดมาก็คือจะเป็นอะไรวะ เดี๋ยวนะ ผมขอนับก่อน ผมก็จะขาด mutation นะครับ ไหนดูซิ มิยุ ก็จะเป็น mutation นะครับ mutation เดี๋ยวผมจะใช้ในการดันเปอร์เซ็นต์การติดของออฟที่แบบเป็นกลุ่ม power แล้วก็ stamina นะครับ ซึ่งชิ้นนี้เราจะใช้ทั้งหมด 2 อันด้วยกัน ก็ขอซื้อมา 2 อันเลย ซึ่งชิ้นนี้ราคาแค่ 100,000 เท่านั้นเองนะครับ ซื้อชิ้นนี้มา 1 อัน ชิ้นนี้มีไหมชิ้นนี้มีเหมือนกันด้วยก็คือจะเป็นชิ้นละ 130,000 กว่าๆนะครับทำการซื้อมา ถัดมาก็คือจะเป็นชิ้นที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ก็คือจะมีทั้ง power แล้วก็มี stamina นะครับ แต่ว่าชิ้น 2 อันเนี่ยผมขอซื้อแบบว่าให้มันอยู่ในชิ้นเดียวกันเลยก็แล้วกันไหนดูซิก็จะเป็น power 3 แล้วก็อีกอันนึงจะเป็น stamina นะครับสุตาแล้วก็ search ไป stamina 3 โอเค ซึ่งก็จะเป็น2 ออฟนี้แบบ6 สล็อตทำการ search ราคามา ก็จะมีราคาประมาณสัก 100,000 แล้วก็ 300,000 เหมือนกันนะครับ โอเคทำการซื้อมานะครับ ก็จะเป็นชิ้นนี้1แล้วก็ซื้ออีกชิ้นหนึ่งด้วย แต่ที่ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นราคาหลัก 300,000 นะครับ ซึ่งราคาพวกเนี่ยมันก็อาจจะมีการบวกลบบ้าง ก็ลองไปดูราคาตลาดกันเอาเองก็แล้วกันนะครับ โอเค ซื้อชิ้นนี้มา ตอนนี้นะครับผมเหลืองบอยู่ 8,544,504 ใช่ไหม ซึ่งชิ้นถัดมาเนี่ยก็น่าจะราคาใกล้ๆประมาณนี้เลย ก็เดี๋ยวผมขอทำการเลือกเป็นแบบไม่มีการกำหนดก่อนนะ ซึ่งครั้งนี้ผมจะซื้อตัวหลอดทำออฟนะครับ แต่ว่าจะเป็นหลอดทำออฟที่แบบเป็นแค่ tier 3 พอนะ ไหนดูซิ มันจะเป็นหลอดอันนี้ครับ มันจะเป็น S Attack and PP Tier 3 นะครับ ซึ่งความจริงปัจจุบันเนี่ยมันจะยังมีขั้น Grand มาแล้ว แต่ว่าขั้น Grand เนี่ยราคามันจะค่อนข้างโหดมากนะครับ อ่านให้ดูก่อนกันแล้วกัน ถ้าเป็นขั้น Grand ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของปัจจุบันนะ ตอนนี้นะก็จะเป็น Grand P หรือก็คือเป็นหลอดที่แบบสามารถทำ Grand Power ได้นะครับ Grand Power นะครับ ก็จะเป็นราคาตามนี้เลย ราคาเรียกได้ว่าหลัก 50 ล้านนะครับ มันเป็นออฟที่แบบมีการบวกพลังโจมตีสาย S เนี่ย 60 HP 20 แล้วก็ PP 5 นะครับ แต่ว่าขั้นที่ต่ำกว่าเนี่ยก็คือจะเป็นอันเมื่อตะกี้นี้นะครับ ไหนดูซิ ก็คือจะเป็น S Attack and PP Tier 3 อันนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการ search ราคามา ซึ่งตอนนี้มันมีของแบบเป็นระดับสูงขึ้นมาทำให้ของขั้นก่อนเนี่ยราคามันก็เลยลดลงมานะครับทำให้ขั้นก่อนอันนี้จะเหลือแค่ประมาณสัก 7 ล้านจนถึง 8 ล้านนะครับ แล้วก็ออฟของมันเนี่ยจะสามารถทำ Grace Power Grace Power บวกพลังโจมตีสาย S 50 แล้วก็ PP 5 นะครับ คือความแตกต่างของมันเนี่ยจะต่างกันที่พลังโจมตี 10 หน่วย แล้วก็จะมีการบวก HP เพิ่มขึ้นมาด้วย แต่สำหรับขั้นเนี่ยแค่นี้ก็น่าจะเพียงพออยู่แล้วนะครับ ผมก็ทำการซื้อหลอดอันนี้มาสักอันหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่าราคาเนี่ยเฉียดเฉียด 20 ล้านกันเลยทีเดียว โอเคทำการซื้อมา จะว่าไปผมก็ลืมซื้อออฟไปตัวนึงนะครับ ขออภัยอย่างยิ่ง เมื่อตะกี้ที่ผมซื้อไปแล้วทั้งหมด 5 อันใช่ไหมก็คือจะมีโซ มีตัวเรลลี่ มีตัวที่ดันออฟเรลลี่ มี power มี stamina มีหลอดทำออฟ ซึ่งก็จะขาดไปตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ มันจะเป็นออฟเกลียออฟเกลียนะครับ มันก็จะมีหลายตัวแต่ว่าสายสำหรับสาย S กับสายเวทเนี่ย อันนี้ผมแนะนำก็คือจะเป็นมิโทระโกเลียนะครับ มิโทระโกเลียก็คือจะเป็นออฟตัวนี้ มันจะเป็นออฟที่มีการบวกพลังโจมตีสาย S กับสาย T ก็คือสายเวทนะครับ อย่างละ 30 มีการบวกพลังป้องกันทุกอย่างอย่างละ 20 HP 20 แล้วก็ PP อีก 2 ด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือราคาของมันเนี่ยก็จัดว่าไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าชิ้นนี้ผมต้องใช้ถึง 4 ชิ้นเลย ซึ่งมันจะเกินงบไปสักเล็กน้อยนะครับ อันนี้ขออภัยจริงๆที่ไม่อาจทำให้แบบเป๊ะๆ20 ล้านได้ แต่อาจจะมีการเกินมานิดนึงตอนที่เราทำการซื้อพวกนี้นะครับ แต่ว่าเอาความจริงแล้วเนี่ย ถ้าใครที่ได้ไปฟาร์มอย่างเช่น Divine Quest ฟาร์ม Quest แบบสูงๆเนี่ย ก็จะมีการได้รับออฟพวกนี้มาอยู่แล้ว ก็จะมีการประหยัดต้นทุนตรงส่วนนี้ไปได้บ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอซื้อมิโทระโกเลียมาทั้งหมด 4 ชิ้นด้วยกัน แต่ว่าเดี๋ยวขอไปเบิกงบแป๊บนึง รู้สึกว่าจะใช้งบเกินไปเล็กน้อยนะครับ โอเค ไปหยิบเงินมาเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ เมื่อตะกี้นี้ไปหยิบเพิ่มมาอีกประมาณ 5 ล้านเมเซนต้านะครับ โอเค ทีนี้เราก็มาซื้ออีก 4 ชิ้นสุดท้ายกันเลย ก็คือจะเป็นชิ้นนี้นะครับ ที่จะมีเป็นมิโทระโกเลีย 6 สล็อตด้วยกัน ราคาประมาณสัก 400,000 นิดๆนะครับ ขอซื้อมา 2 ชิ้นแบบนี้ โอเคทำการซื้อ จากนั้นก็ซื้ออีก 2 ชิ้นนะครับ ก็จะเป็นชิ้นนี้ที่เป็นราคา 420,000 แต่ว่าอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยราคาของมันจะเป็น 500,000 นะครับ ก็เรียกได้ว่ามีราคาที่ขึ้นมากันสักเล็กน้อย แต่ว่าก็ไม่เป็นปัญหาอะไรอยู่แล้วทำการซื้อมา โอเค ทีนี้ก็น่าจะมีครบแล้วใช่ไหม มีโซ มีตัวกูเรีย มีเรลลี่ power stamina แล้วก็มีหลอดทำออฟ โอเคทำการซื้อครบแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปหาดูดูกัน
<laughs> 何用かね。
แล้วก็มาหาดูดูนะครับ แล้วก็เลือกเป็นหัวข้อที่ 2 ที่เป็นหัวข้อเกี่ยวกับการทำออฟ แล้วเราก็มาเลือกที่ยูนิตนะครับ ก่อนอื่นเลย เรามาดูที่ยูนิตตัวหลักของเราก่อนก็คือจะเป็นยูนิต 13 ดาวซีรีส์โนเวลที่เราแลกจากร้านเวพอนเบดเมื่อสักครู่นี้นะครับ ซึ่งตอนเนี้ยมันเป็นยูนิตที่เป็น 5 สล็อตตอนที่เราทำการแลกมานะ มันจะเป็น 5 สล็อต แล้วก็ในการทำของครั้งนี้ ผมได้ทำเป็น 6 สล็อตด้วยกัน เพราะฉะนั้นก็ขอทำการเพิ่มสล็อตจาก 5 ขึ้นเป็น 6 ก่อนกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ยูนิตตัวนี้มา จากนั้นนะครับเราก็หายูนิตที่แบบเป็นออฟขยะเนี่ยทำการเพิ่มจำนวนสล็อตเข้าไปให้มันกลายเป็น 6 ก่อนนะครับ ก็จะมีชิ้นนี้ อีกชิ้นหนึ่งเอาเป็นอันไหนดีวะอันนี้อย่าสับสนกับชิ้นที่เราทำการซื้อมาด้วยนะครับ เอาเป็นชิ้นนี้ แล้วก็กดตกลง จากนั้นนะครับก็จะมีเป็น 1 2 3 4 5 6 โอ้พอดีได้เลยอ๋อแล้วก็ลืมบอกไปเลยว่าตอนเนี้ยมันเป็นช่วงเวลากิจกรรมที่มีการบวกเพิ่มเปอร์เซ็นต์การติดของการทำออฟอีก 10% ด้วยกันนะครับ ซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าหากเราทำการเจาะสล็อตจาก 5 ขึ้นเป็น 6 จะต้องติดแค่ 55% สำหรับออฟที่ติดแบบ 100% นะ แต่ว่าอันนี้จะมีการบวกเพิ่มเข้ามาอีก 10% ก็เลยกลายเป็น 65% นะครับ แล้วก็กดยืนยัน จากนั้นก็จะใช้ที่เพิ่มอัตราการติด 40% ก็สามารถดันไป 100 ได้ทั้งหมดแล้วนะครับ โอเค กดตกลง
素晴らしく運がいいな、君は。
ขั้นตอนต่อไปก็คือจะเป็นการที่ใส่ออฟเข้าไปนะครับ ซึ่งชิ้นหลักนี้เดี๋ยวผมจะใส่ตัวมิโทรากูเรีย แล้วก็จะมีใส่เป็นเป็นอะไรนะ เป็น power 3 แล้วก็ stamina 3 ด้วยนะครับ โอเค เราก็เลือกชิ้นนี้มา จากนั้นนะครับก็จะเป็นชิ้นที่เราจะมีเป็นตัวมิโทรากูเรียนะครับ ไหนเลื่อนลงมาซิ ชิ้นไหนหว่าก็คือจะเป็นชิ้นนี้นะครับ แล้วก็ต้องการมิโทรากูเรียอีกชิ้นหนึ่งด้วย ก็จะเป็นชิ้นนี้ มิโทรากูเรียนะครับ ถ้าหากว่าเรามี 2 ชิ้นเนี่ย เปอร์เซ็นต์การติดของมันก็จะเป็น 50% ก็สามารถย้ายได้แบบ 100% แล้ว เพราะว่ามีการบวกอีเวนต์เข้าไปอีก 10% นะครับ โอเค ชิ้นถัดมาก็คือจะเป็นชิ้นที่ผมจะใส่ตัว power 3 แล้วก็ stamina 3 นะครับ ซึ่งชิ้นที่เราซื้อมาเนี่ย มันเป็นชิ้นที่มันรวมอยู่ในชิ้นเดียวกันพอดี ก็สามารถย้ายไปได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นชิ้นนี้ โอเค จากนี้ไปจะมีอะไรอีกไหมวะ รู้สึกว่าผมจะหายไปตัวหนึ่งแฮะ ก็คือจะเป็นตัว mutation นะครับ อยู่ไหนว่า mutation นะครับ ก็คือจะเป็น mutation 2 ที่จะใช้ในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์การติดในตอนสุดท้ายนะครับ ก็จะมีชิ้นนี้ แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นชิ้นไหนวะ <laughs> แป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอหาแป๊บหนึ่ง mutation 2 อ่ะ ชิ้นนี้นะครับ โอเค ก็คือจะมีการใช้ครบทั้ง 5 ซอสเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือใช้งบประมาณเนี่ยสูงถึง 1 ล้านกันเลยทีเดียว โอเค กดตกลง ตรงนี้ก็จะมีการเตือนเรื่องเกี่ยวกับการใช้ตัวไอเทม แต่ว่าเราจะยังไม่ใช้มันนะครับ โอเค ทีนี้เรามาเลือกออฟกันเลย ก็คือจะมีตัวมิโทรากูเรียนะครับ ก็คือจะเป็นชิ้นนี้ ถัดมาก็จะเป็น mutation 2 แล้วก็ถัดมาจะเป็นตัว power 3 แล้วก็ stamina 3 นะครับ ในชิ้นหลักนี้จะมีใช้ทั้งหมด 4 ออฟด้วยกันนะครับ ที่เหลือเนี่ยจะเป็นออฟอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะครับ ขอแค่เป็นออฟที่เราสามารถทำติด 100% ได้ก็พอ แล้วเราก็กดยืนยัน แล้วเราก็ใช้ที่อัตราการติด 40% ก็สามารถดันตัวมิโทรากูเรีย แล้วก็ mutation 2 เนี่ยให้ติดเป็น 100% ได้แล้วนะครับ กดตกลง
素晴らしく運がいいな、君は。
โอเค ถัดมาก็จะเป็นชิ้นวัตถุดิบชิ้นแรกนะครับ ซึ่งชิ้นแรกเนี่ยก็จะคล้ายๆกับชิ้นนี้เลย ก็คือจะมีตัวมิโทรากูเรีย มี power 3 มี stamina 3 แต่ว่าตัว mutation 2 เนี่ยจะทำการเปลี่ยนให้กลายเป็น Equatorial Soul นะครับ โอเค เราก็มาทำกันเลย ก็เดี๋ยวขอเลือกชิ้นที่มีตัว Equatorial Soul มาพร้อมกันเลยกันละกันนะครับ ก็คือจะเป็นชิ้นนี้ทำการเลือกมา ตอนนี้เราจะมี Equatorial Soul แล้ว แล้วก็หา Equatorial Soul เข้าไปอีกชิ้นหนึ่งนะครับ มันคือชิ้นนี้ โอเค จากนั้นนะครับก็คือต้องการมิโทระกูเรียอีก 2 แล้วก็ power 3 กับ stamina 3 นะครับ เดี๋ยวขอหาแป๊บหนึ่งรู้สึกว่าจะลกกับคลังตัวเองเหลือเกิน <laughs> โอเค ก็คือจะมีชิ้นนี้ที่มี power 3 แล้วก็ stamina 3 นะครับ จากนั้นจะเป็นตัวกูเรียใช่ไหม ตัวกูเรียกูเรียก็จะมีชิ้นนี้ และอีกชิ้นหนึ่งอยู่ไหนเอ่ย ก็คือตัวนี้นะครับ โอเค ครั้งนี้ก็คือจะมีการใช้ตัว Isoterial Soul แทนที่ของ Mutation 2 นะครับ เราก็กดตกลง แล้วก็ไม่ใช้หลอดทำออฟ โอเค ชิ้นนี้ก็จะคล้ายๆกัน จะเป็นมิโทระกูเรีย อิสุโทเรียลโซ Power 3 Stamina 3 นะครับ ส่วนอีก 2 ช่องก็จะเป็นออฟขยะตามใจชอบได้เลย แล้วก็กดตกลงไป แล้วก็ใช้ที่ว่าอัตราการติด 40% ก็สามารถดันเป็น 100 ได้ทั้งหมดแล้วนะครับทำการกดตกลง
素晴らしく運がいいな、君は。
ต่อไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้าย ฮะขั้นตอนสุดท้ายแล้วเหรอ <laughs> ไวเหลือเกินในการทำของครั้งนี้นะครับ ก็คือจะมีชิ้นหลักของเราที่เป็นตัวยูนิตส่วนหลังซีรีส์โนเวลนะครับ ที่ตอนนี้ชิ้นหลักของเราจะมีเป็นมิโทรักกูเรีย Mutation 2 Power 3 แล้วก็ Stamina 3 แล้วก็ชิ้นที่เราทำเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะมีคล้ายๆกันเลย แต่ว่าจะมีการเปลี่ยนจากตัว Mutation 2 ให้กลายเป็น Isu t r e l Soul นะครับ แล้วก็อีก 4 ซอสที่เหลือล่ะ อีก 4 ซอสที่เหลือนะครับ ก็คือจะเป็นตัวโซ แล้วก็เป็นตัวเรลลี่นะครับ ก็จะมีเป็นชิ้นนี้ก็คือเป็นโซนะครับ เป็นอิคุสุอาเรสุโซ ชิ้นถัดมาก็จะเป็นโซเหมือนกัน เพราะว่าไม่อย่างนั้นจะไม่สามารถทำการย้ายได้นะครับ แล้วมันหายไปไหนวะ เออแฮะ มันหายไปไหนอะ <laughs> เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าเมื่อกี้นี้ผมหยิบไปใช้ผิดชิ้นน่ะ เดี๋ยวจริงดิ ก็ไม่รู้ว่าอีกชิ้นหนึ่งหายไปไหนนะครับ ผมก็เลยไปหยิบชิ้นที่ผมมีอยู่ในคลังมาก่อนหน้านี้แล้ว ก็คือจะเป็นชิ้นนี้นะครับ มันจะมีตัวอิคุสุอาเรสุโซอยู่ด้วย เท่านี้เราก็สามารถทำการสร้างอิคุสุอาเรสุโซได้แล้วนะครับ ทีนี้ถัดมาก็คือจะเป็นตัวเรลลี่ก็จะเป็น 2 ชิ้นนี้นะครับ ชิ้นที่ 1 แล้วก็ชิ้นที่ 2 ที่มี Elder r e l l y อยู่ด้วย และเราก็ทำการกดตกลง แล้วก็ครั้งนี้เราก็จะใช้หลอดทำออฟที่เราทำการซื้อมานะครับ จะเป็น S Attack and PP Tier 3 ที่สามารถทำตัว Gresu Power ได้นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาเรียงออฟกันเลย ก็จะมีเป็นโซนะครับ เป็นอิคุสุอาเรสุโซ ถัดมาจะเป็นตัวเรลลี่นะครับ Elder r e l l y จะมีมิโทระกูเรีย ถัดมาก็จะเป็นตัว Power IV แล้วก็ Stamina IV นะครับ ตัว Power IV กับ Stamina IV นะครับ ถ้าหากว่าเรามี Power 3 2 ตัวเนี่ย ก็สามารถทำเป็นขั้น 4 ได้แล้ว แต่ว่าเปอร์เซ็นต์การติดของมันเนี่ยจะค่อนข้างน้อย ก็เลยต้องมีการใช้ตัว Mutation 2 ในการดันเปอร์เซ็นต์การติด ให้มันสามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้มาเป็น 50% ได้ แล้วก็บวกอีเวนต์อีก 10% ก็เลยกลายเป็น 60% ตามนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็น เกรสุ Power ก็จะมีการบวกพลังโจมตีเข้าไปอีก 50 นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเอา6ตัวที่เราสามารถทำได้อย่างง่ายๆแล้วนะครับ และเราก็กดตกลง จากนั้นเราก็จะใช้ช่วยอัตราการติด 40% เท่านี้ ก็สามารถดันเป็น 100 ได้ทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็ในการทำครั้งเนี่ย มันเป็น unit ที่เป็น 13 ดาว แล้วก็มีการใช้สล็อตครบทั้งหมดด้วย ก็เลยจะเสียค่าความเสียหายเนี่ยทั้งหมด 175,200 เมเซนต้านะครับ
素晴らしく運がいいな、君は。
โอเคครับ ก็ทำเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ unit อันนี้นะครับ ด้วยงบประมาณสัก 20 ล้าน แล้วบวกค่าการทำของเข้าไปเนี่ย ก็ไม่น่าจะเกิน 25 ล้านอยู่แล้วนะครับ ส่วน status ก็จะเป็นตามนี้เลย มีการบวกพลังโจมตีสาย S 175 พลังโจมตีสาย R 70 พลังโจมตีสายเวทกับพลังป้องกันทุกอย่างอย่างละ 40 ไม่มีการบวก DEX HP บวก 130 แล้วก็ PP บวกอีก 7 ด้วยนะครับ ก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งให้สำหรับคนที่เพิ่งจะมาฝึกหัดการทำออฟก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่อยากจะเปลี่ยนสายล่ะ ถ้าใครที่อยากจะทำการเปลี่ยนสายแบบเป็นสาย R หรือไม่ก็เป็นสายเวทนะครับ ก็ต้องมีการเปลี่ยนออฟบางตัวไป อย่างเช่น เป็นตัวเรลลี่ เปลี่ยนจากเอลเดอร์เรลลี่ให้กลายเป็นอาร์เพจนาเรลลี่หรือไม่ก็เป็นลูเซอร์เรลลี่ก็ได้ ตัวกูเรียจะไปใช้ตัววารุณะหรือจะใช้เป็นกูเรียอันเก่าก็สามารถทำได้เช่นกัน Power IV Power จะเป็นสาย S ชูจะเป็นสาย R ส่วน Technical ก็จะเป็นสายเวทประมาณนี้ แล้วก็ตัว Grace เนี่ยเราก็ไปซื้อหลอดที่แบบเป็นในส่วนของสาย R กับสาย T ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคากันหน่อยสิ ก็เดี๋ยวขอเริ่มจากตัว Elder r e l l y ก่อนกันละกันนะครับ แล้วก็มาที่ My Shop เหมือนเดิมทำการค้นหาตั้งค่าเป็น unit แล้วก็เลือกจำนวนสล็อตให้เป็น 6 สล็อตนะครับ ก็เริ่มจากอะไรก่อนดี เริ่มจากตัวเรลลี่ก่อนกันแล้วกัน ในส่วนของเรลลี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเอลเดอร์เรลลี่อีกครั้งหนึ่งก่อนเอลเดอร์เรลลี่นะครับ ถ้าเป็น unit 6 สล็อตเนี่ย ราคามันจะประมาณสัก 2 ล้าน แต่ว่าถ้าหากเป็นสาย R เนี่ย ก็จะใช้เป็น a p u l i g e n a r e l l y นะครับ a p u l i g e n a r e l l y นะครับ โอ้โห ราคานี่ถูกกว่าเมื่อตะกี้นี้เยอะเลยครับ เมื่อตะกี้นี้ราคา 2 ล้าน แต่ว่าสำหรับสาย R เนี่ย ราคาแค่ 500,000 เท่านั้นเองนะครับ a p u l i g e n a r e l l y เป็นออฟที่แบบเน้นพลังโจมตีสาย R นะครับ ก็คือมีการบวกพลังโจมตีสาย S กับสาย T อย่างละ 20 พลังโจมตีสาย R 40 แต่ข้อเสียคือมีการลบ HP ลงไป 10 แล้วก็ PP ลงไป 1 ด้วยนะครับ แล้วถ้าหากว่าเป็นสายเวทล่ะ สายเวทคือจะเป็น Loser r e l l y นะครับ Loser r e l l y Loser r e l l y นะครับ โอ้โห ถูกกว่าเมื่อกี้นี่เหรอ <laughs> ราคาประมาณสัก 300,000 400,000 นะครับสำหรับ Loser r e l l y Loser r e l l y จะเป็นออฟที่แบบมีการบวกพลังโจมตีสาย S กับสาย R อย่างละ 20 สายเวท 40 แล้วก็ข้อเสียคือมีการลบ HP ลงไป 20 HP นะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของออฟตระกูลเรลลี่ถัดมาก็คือจะเป็นออฟกูเรียนะครับ กุเลอะโอเคออฟกูเรียนะครับ เมื่อตะกี้นี้มีการใช้ตัวมิทุลักกูเรีย มิทุลักกูเรียนะครับ เป็นออฟที่จัดว่าราคาไม่ได้แพงมาก เพราะว่ามันเป็น unit ที่มันหาได้จากตัวบอสใน DY Quest อยู่แล้ว แล้วก็ status ของมันก็จะเป็นตามนี้ จะมีการบวกพลังโจมตีสาย S กับสาย R อย่างละ 30 นะครับ สามารถใช้ได้ทั้ง 2 สายเลย มีการบวกพลังป้องกันทุกอย่างอย่างละ 20 HP 20 แล้วก็ PP อีก 2 นะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ใช้แบบเป็นสายเวทล่ะ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัววารุณะนะครับ ไหนดูซิ ก็จะเป็นชิ้นนี้นะครับวารุณะกูเรีย วารุณะกูเรียนะครับ ราคามันจะแพงขึ้นมาสักนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้แพงอะไรมากมาย ส่วน status นั้นก็จะเป็นตามนี้ จะเป็น R off ที่มีการบวกพลังโจมตีสาย S กับสาย T นะครับ คือเมื่อกี้เนี่ยเป็นสาย R แต่วันนี้มีการเปลี่ยนเป็นสายเวทแทน ส่วนอย่างอื่นเนี่ยเรียกได้ว่าเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นหากใครที่จะทำเป็นสายเวทเนี่ยจะใช้เป็นตัววารุณะกูเรียก็ได้นะครับ มีการบวก HP แล้วก็ PP ด้วย โอเค ถัดมาก็คือจะเป็นตัว power ใช่ไหมโอเค เมื่อกี้นี้เราใช้เป็น power ขั้นที่ 3 นะครับ power ขั้นที่ 3 แล้วก็มีการติด stamina ด้วย แต่ว่าความจริงนะครับ ถ้าหากใครที่แบบจะทำ unit ที่แบบเป็นสายเวทแล้วก็ไม่ได้แบบเน้นในเรื่องของ stamina เนี่ย จะเป็นเน้นในเรื่องของ PP หรือก็คือเป็น Spirit ก็ได้นะครับไหนดูซิ ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวอันนี้มันเป็นซูตะไม่ใช่ มันต้องเป็นสุปิ ปีเดี๋ยวเขียนผิด <laughs> โอเค ก็จะเป็นนี่ครับสปิริต้าก็คือจะเป็นสปิริต้าขั้นที่ 3 นะครับ แล้วก็ทำการ search เป็นอย่างเช่น เป็นเทคคุนิคุ ก็คือตัวไหนว่านี่ครับจะเป็นเทคคุนิคุขั้นที่ 3 นะครับ ถ้าหากว่าเรามี 2 ตัวนี้นะครับ คือเป็นเทคคุนิคุแล้วก็เน้นไปที่สปิริต้าเนี่ย ราคาของมันก็ไม่น่าจะเกิน 1 ล้านอยู่แล้วสำหรับ 2 ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นหลอดทำออฟล่ะ ในส่วนของหลอดทำออฟนะครับ เดี๋ยวขอยกเลิกก่อน เมื่อกี้นี้เราใช้เป็นหลอดที่เป็น S Attack and PP Tier 3 ใช่ไหม ก็คือเป็นตัวนี้ สำหรับไอเทมออทออฟอันนี้นะครับ ราคามันจะประมาณสัก 7 ล้าน แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นสายที่มีคนเล่นเยอะที่สุด มันก็เลยมีราคาแพงขึ้นมา แต่ถ้าหากใครที่ไปเล่นสาย R กับสาย T เนี่ย ราคาของมันก็จะถูกลงมาด้วยนะครับ ไหนขอดูส่วนของสาย R Attack ก่อนกันละกัน ก็คือจะเป็นชิ้นไหนวะก็คือชิ้นนี้นะครับ R Attack and PP Tier 3 ราคาของมันนั้นอยู่ที่ประมาณ1ล้าน5นะครับ ถูกกว่าเกือบจะ 5-6 เท่าเลยนะสำหรับในส่วนของสาย R นะครับ แล้วถ้าหากเป็นสายเวทล่ะไหนดูสิ สายเวทก็คือจะเป็นชิ้นนี้นะครับ กดทำการค้นหาราคาก็จะประมาณสัก 3-4 ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเป็นหลอดทำออฟเนี่ย สาย R จะถูกที่สุด สายเวทจะเป็นอันดับ 2 แล้วก็สาย S เนี่ยจะสูงเป็นอันดับ 1 เลยนะครับ ก็สามารถนำไปปรับเปลี่ยนให้กับสายของตัวเองได้นะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นแนวทางให้สำหรับคนที่อยากจะเริ่มฝึกหัดทำออฟแล้วก็ใช้งบประมาณสัก 20 ล้านประมาณนี้นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน